สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเจอแมลงด้วงเต่าขาโตกันค่ะ นี่น้องน่ารักมากเลย ตัวสีเขียวมรกตนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยน้องน่ารักมากเลย สีเขียวมรกต แต่ว่าขาข้างนึงน้องเหมือนโดนกัดนะคะทุกคน ดู เนี่ยน้องเหมือนโดนกัด อืมน้องเยี่ยวใส่มือด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยนะ แต่น้องขี้หงุดหงิดมากเลยเจ้าตัวนี้ เขาไม่อยากให้จับ เดี๋ยวขอดูสีหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ แป๊บนึง ขอดูหน่อย นี่น้องไม่อยู่เฉยเลยตัวนี้ เขาแบบขี้หงุดหงิดมาก ขาน้องนี่ทุกคน ขาน้องโดนกัดนะ เนี่ยหักเอง ธรรมชาตินะ เราไม่ได้ทำนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนอะไรแทะเป็นรู แล้วก็ปีกตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นรูด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปปล่อยนะคะทุกคน น้องเขาจะชอบอยู่ตามเครือเถาวัลย์ เนี่ยเรามาเจอน้องอยู่ตรงนี้นี่มันจะเป็นต้น ต้นถั่ว ต้นถั่วอะไรอะ เนี่ย อ้าว นี่ไปทางโน้นดิ นี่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  ทางนี้ทางนี้ โอเค อ่า ไปแล้ว นี่ อยู่ตรงนี้นะ น้องเขาขี้หงุดหงิดนะคะ เจ้าแมลงด้วงเต่าขาโตเขาไม่อยากให้เราจับนะ เขา เราก็ต้องปล่อยเขา ให้เขาไปหากินตามธรรมชาติ แต่ว่าเจอแค่ตัวเดียวนะคะ น่าจะมีหลายตัวอยู่แหละ แต่ว่าเจอแค่ตัวเดียวตอนเนี้ย สีเขาสวยมากเลย สีเขียวมรกต อืม แถวบ้านใครมีบ้างคะแถวบ้านใครมีบ้าง แถวบ้านใครเจอก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ เห็นไหม เขาจะไม่อยู่นิ่งเลยตัวนี้ เขาจะไต่ไปไต่มา เฮ้ย ไม่ใช่ เขาจะไต่ไปไต่มา เออ ถูกแล้วนี่วะ ไต่ไปไต่มา เห็นไหมน้องก็บินได้นะคะ ถึงขาน้องจะหักแต่ว่าน้องก็บินได้นะ เพราะว่าปีกน้องไม่ได้หัก อืม นิ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เนาะ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปกับน้องแมลงด้วงเต่าขาโต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกันนะ ไปกันนะ โอเค โอ้ย ยกขาขึ้นมาด้วย ไปกันนะ ไปกันนะ โอเค